ไม่รู้ว่าอยากจะเป็นเหมือนใครเมื่อคุณโตมางั้นเหรอ วันนี้เรามีตัวอย่างคนที่จะสามารถเป็นต้นแบบให้คุณได้ ยากที่จะเลือกใช่ไหม งั้นเราไปดูกันเลย เย้ วันศุกร์แสนสนุกก็มาถึงจนได้ วันนี้จะต้องสนุกและก็ตื่นเต้นสุดๆ เทเลอร์น่ะชอบเจอเพื่อนๆของเขาหลังเลิกงาน เป็นไงบ้างเทเลอร์ ฉันคิดว่านายจะไม่มาเพราะงานซะแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันไปสั่งน้ำก่อนนั่นมันแอนนี่นี่นา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นายสบายดีใช่ไหมฮะก็ปกติดีอะน่าเบื่อสุดๆไปเลย อันนี้ อันนี้กาแฟของเธอนะแอนนี่ นายเป็นยังไงบ้างอะฮะช่วงนี้โทมัสอ๋อฉันไม่อยากตอบเลย ฉันทำงานหนักมากเลยช่วงเนี้ย ทุกวันนี้นะฉันทำแต่งานงานแล้วก็งานตีห้าถึงหกโมงเย็นเลยอะน่าเบื่อแล้วก็กดดันมากเฮ้ยชีวิตการทำงานแบบเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะได้เลยอะฉันก็เหมือนกัน ฉันน่ะทำงานทั้งวันเลยนะ รับโทรศัพท์เอ่ยน่าเบื่อสุดๆเลยล่ะ โอเค เลิกคุยเรื่องนั้นกันเถอะ เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่านะ อย่างเช่น ตอนเด็กพวกนายเนี่ยคิดว่าโตขึ้นมาอยากจะเป็นอะไรดีกว่า ตอนเด็กนะฉันฝันว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศ นี่นายอยากจะเป็นนักบินอวกาศ พูดจริงดิ เอ้าก็ใช่อะสิทำไมอะลองคิดดูดิ ใส่ชุดตะลุยอวกาศแล้วก็เข้าไปในยาน จากนั้นเราก็จะได้เห็นโลกจากในยานไงเล่า <laughs> แค่ฟังแล้วก็ตื่นเต้นแล้ว ดินสีแดง แล้วก็ใส่ชุดตะลุยอวกาศ เดี๋ยวนะ นี่มัน <gasps> ดาวอังคารนี่นะ นี่ฉันอยู่บนดาวอังคารจริงๆแล้วเหรอเนี่ย โอ้ฉันคงเป็นคนแรกสินะ ที่ได้มาเยือนที่นี่ ฉันเป็นที่หนึ่งแล้ว แล้วก็คนเดียวด้วย ไม่ได้การละ อย่างนี้ต้องทำการสำรวจ โอ้ดูเทเลอร์สิ คิดไปสักไกลเลยนะ แต่ชุดอวกาศสุด ดี ไอ วาย ของนายเนี่ยเข้าท่าเลยนะ ฉันไม่เคยเจอ แล้วก็รู้สึกแบบนี้มาก่อน รู้สึกดีมาก ผู้บัญชาการเทเลอร์รับทราบและเปลี่ยน เราสามารถย้ายมาอยู่ที่นี่ได้เลยไม่เป็นปัญหา <laughs> สนุกจังเลย นี่ฉันต้องทำภารกิจก่อนสินะ นี่เลยปักธงเข้าไปแบบนี้ ใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุดนะครับ เย้ยนั่นมันอะไรอ่ะ มันมนุษย์ต่างดาวเหรอเออนั่นมันมนุษย์นี่นะอ๋อ นี่มันทะเลเองหรอกเหรอเนี่ย จริงดิ นี่ฉันอยู่ทะเลเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เทเลอร์ตื่นได้แล้ว ใช่ฉันว่าดาวอังคารน่ะมันไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยนะ เรื่องจักรวาลนักบินอวกาศหรือว่าเที่ยวบนยานอวกาศอะไรนั่นน่ะ ก็เธอไม่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์ดิ เธอก็เลยไม่ชอบไง วิทยาศาสตร์น่ะเหรอ เอาล่ะ แอนนี่ เธออยากจะเป็นอะไรเมื่อเธอโตขึ้นกันล่ะ ฉันจะบอกให้ ฉันอยากจะเป็นผู้สำรวจป่ายังไงล่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยก็ได้ การเป็นนักสำรวจป่าจะต้องมีความรับผิดชอบสูงมากเลยนะแอนนี่หวัดดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสำรวจป่านอกพื้นที่ที่รกร้างกันนะคะ ฉันตื่นเต้นมาก ฉันแอนนี่ค่ะ แล้วนี่ก็คู่หูของฉันทารอมีอี วันนี้ภารกิจของเราคือต้องอยู่รอดให้ได้กฎข้อแรกเราจะต้องทิ้งสัมภาระทุกอย่างไว้ที่นี่ พอให้มันสมจริงยังไงล่ะคะทุกคนทำอะไรอะไม่เคยปรึกษาฉันเลยนะอย่าบ่นเยอะนะทอมมารีอีได้เวลาแล้วไปลุยกันเลยโอ้ดูพุ่มไม้นะสิ สั่นไม่หยุดเลยค่ะฉันว่ามันจะต้องมีสัตว์ป่าแน่ๆเจอโคมแฝกซะหน่อยเธอขึ้นไปทำอะไรบนนั้นเนอะทอมสบีอีปีนขึ้นมาเร็ว กฎของการอยู่รอดข้อหนึ่งศูนย์หนึ่งคุณจะต้องรู้จักการหาอาหารในป่าอย่างเช่นเบอร์รี่พวกนี้แล้วอย่าลืมแบ่งให้คู่ของคุณด้วยนะคะ อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นะทำมารีอีอีป่วยซะแล้วใครบอกให้พวกนายกินอาหารแปลกๆแบบนั้นกันเล่าพวกนายน่ะควรศึกษาให้มากกว่านี้หน่อยนะโอ้ทอมรีอีอีนายเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสงสารจริงๆอ่ะขอกลับก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันรู้ว่านายเหนื่อยแล้วก็หิวมาก จำไว้นะทุกคนอาหารน่ะไม่ได้วิ่งมาหาเราเราจะต้องออกไปหาอาหารเองเอาล่ะเราจะไปตกปลากันเราจะต้องหาหนอนกันก่อน เร็วเข้าทอมรีอีอีใช้มือของนายสิ โอ้โอ้ไม่ นี่มันไม่ใช่หนอนธรรมดาแล้วยายเพ่นสิอยู่ทำไมแล้วอย่า
Mhm.
อย่าตกใจไปค่ะ เออนี่หยุดพูดได้แล้วมันออกจากขาฉันที เออแอนนี่นั่นมันงูนะ ขอสลบก่อนแล้วกันไม่ไหวจะเคลียร์เออนี่แอนนี่ไปดูทำอะไรอีอีก่อนเร็วเข้าเห็นไหมคะทุกคนนี่แหละการสำรวจป่าของจริงฉันมาช่วยแล้วทำอะไรอีอี วิธีนี้เป็นวิธีที่อันตรายมากเอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะทุกคนเออใครมาดูที่ขาฉันเนี่ยเสียวจุงเบยนี่ทำอะไรอีอีนายโอเคไหมเพื่อให้แผลหายเร็วขึ้นเราจะต้องเคี้ยวใบไม้แบบนี้เคี้ยวให้ละเอียดแล้วนะคะแล้วก็แปะไปที่แผลแล้วก็พันผ้าแบบนี้เราต้องไปแล้วนะ
หืม
พวกคุณเห็นรอยข่วนนี่ไหมฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นรอยของแมวนะเออนี่เธอแน่ใจเหรอฉันว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่านั้นนะเอ็นนี่ ฉันรู้แล้วตามฉันมาเร็ว ฮะผึ้งพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย ฉันว่ามันจะต้องมีรังอยู่แถวนี้ นั่นไง โชคดีจังเราเจอรังผึ้งแล้วค่ะทุกคนน้ำผึ้งนั้นจะต้องหวานมากแน่ๆนี่เธอแน่ใจแล้วเหรอเอ็นนี่ ถึงขั้นนี้แล้วอย่าปอดแหกนะโอ๊ยโอ้ เจ็บจังเลยเอาไปสิทำอะไรอีอีฉันเอาให้นายแล้วเนี่ยเอ็นนี่กลับมาช่วยฉันก่อนฉันจะไปเรียกคนมาช่วยเออนายรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวโทมารีหายไปไหนน่ะไงมีแค่หมวกเออคงไม่เป็นไรมั้ง โทมารี เธอจินตนาการได้ตลกจริงๆเลยนะเดี๋ยวก่อนนะโทมัสหายไปไหนอ่ะเขาไม่เคยหายไปแบบนี้นี่นะ <laughs> ฉันมาแล้วแค่ไปเข้าห้องน้ำน่ะพวกนายคิดว่าฉันหายไปไหนกันเหรอฮะเอาล่ะฉันจะบอกพวกนายว่าฉันฝันอยากจะเป็นอะไรตอนเด็ก sniper ไงล่ะโอ้เหมือนในหนังเรื่องศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะเหรอดูเหมือนวันนี้โทมัสจะมีงานสำคัญนี่จะต้องเป็นงานใหญ่แน่ๆ ติดตามแมวด้วยหมาฝรั่ง แล้วก็น็อกประตู ตอนนี้แหละเข้าไปจู่โจมได้เลย เงียบไว้แล้วอย่าตะโกนเด็ดขาด นั่นเสียงอะไรมาจากห้องครัวเนี่ย ไง เอานมให้ฉันแล้วเธอจะไม่เจ็บตัว โอ้ฝุ่นเยอะจัง ฉีดน้ำให้หน่อยก็แล้วกัน ว้าวดูวิวนั่นสิทุกคน อู้เขาจะเปิดกระเป๋าของเขาแล้ว <gasps> เย้ยนี่มันหนังสติ๊กนี่นะนี่นายจะยิงแล้วเหรอแล้วไหนเป้าหมายเจ้านั่งอยู่นั่นไงไทเลอร์อ้าวไม่นะโทมัสนายมาผิดที่แล้วไม่น่าเชื่อว่านายจะมาทำงานง่ายๆแบบนี้ไม่ได้อะตอนนี้เราจะมาหาเป้าหมายของเราเงียบๆนะ นี่แกโดนจับแล้วอย่าขัดขืนเชียวนะ ยุ้ยมามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันไม่ผิดนะ ก็นั่นแหละเรื่องที่ฉันฝันเอาไว้เด้อฉันว่าเรื่องของฉันต่อไปเนี่ยน่าสนใจกว่านะเพราะว่าฉันน่ะเคยอยากจะเป็นหมอทางด้านประสาทสสสภาพนายแย่มากเลยนะไทเลอร์การทดลองครั้งนี้จะต้องมีหนูทดลองโอ้โหเด็กคนนี้แหละมีสิ่งที่ฉันต้องการมีตัวนี้แหละที่ฉันตามหามานานแสนนาน ขอตัดหน่อยนะ โอ้ไม่นะนายมีแผนอะไรของนายนะไทเลอร์นายหัวเราะซะเสียบรรยากาศหมดเลยนี่นายจะเอาแขนรูปปั้นไปทำอะไรอ่ะ เย้ยเอาหัวตุ๊กตาไปด้วยเหรอนี่เป็นการทดลองอะไรกันนะไทเลอร์ จงมีชีวิตซะ เจ้าหุ่นเอ้ย โอ้โอ้ฉันว่าการทดลองเนี้ยพลาดแล้วล่ะ ลุงคนนี้แหละที่เอาตุ๊กตาหมีของหนูไปอ่ะนายทำแบบนี้อยากโดนใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ฉันกำลังทดลองอยู่นะการทดลองอะไรของแกไปทดลองในคุกก็แล้วกันไทเลอร์ตื่นได้แล้ว เฮ้ยนี่เธอจะตบหน้าฉันทำไมเนี่ย รู้มาฉันเคยอยากฝันเป็นนักร้องด้วยนะ บนเวทีแสงสปอตไลท์แล้วก็ฉัน นี่แหละเป็นวันที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอด
อือหือ อือหือ
ในที่สุดฝันก็เป็นจริง ฉันว่าเธอร้องเพลงไม่เพราะเลยนะ ได้เวลาฉันออกโรงซะหน่อยแล้ว นี่ลงจากเวทีไปเลยเรามาดูการแสดงของจริงกันเลย พวกคุณพร้อมหรือยัง เราขอเชิญคุณพบกับ เดอะโทมัสผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ผู้ช่วยฉันแอนนาเบล เอาละเรามาดูกันเลยผมอยากจะให้พวกคุณจับตาดูนี่ไว้ให้ดีๆ <gasps> ว้าว เป็นไปได้ยังไงอะ ดูนี่นะ ว้าวมหัศจรรย์มากต่อไปเราจะมาดูกระดาษทิชชู่ล่องหนไม่อยากจะเชื่อแน่ใจนะว่านั่นมันกระดาษทิชชู่เนอะดูใบหน้าอันเคร่งเครียดของเขาสิกระดาษทิชชู่ล่องหนได้เห็นไหมมันหายไปแล้วนายทำแบบนั้นได้ยังไงน่าทึ่งสุดๆไปเลยต่อไปเราจะมาดูการเป่าสบู่กัน จับตาดูให้ดีเป็นไปได้ยังไงหายไปแล้วสุดยอดและคนต่อไปผมไม่อยากจะบอกเลยว่ามันน่าทึ่งขนาดไหน ไม่อยากจะเชื่อนี่ของจริงปะเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายเราจะตัดแอนนาเป็นสองท่อน พวกคุณพร้อมไหมเรามาเริ่มกันเลยเออ ไม่เออทำไมฉันรู้สึกแปลกๆอะ อ้าวเป็นยังไง เห็นไหมทุกคนในที่สุดโชว์ก็จบสักทีอันนี้เธอชอบโชว์ของฉันไหม อย่ามาพูดกับฉันนะแกน่ะตัดฉันเป็นสองส่วนยังจะมีหน้ามาคุยกับฉันอีกโทษทีคือฉันลืมวิธีทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมนี่นะ <laughs> สนุกมากเลยฉันว่าเราน่าจะออกมาคุยกันแบบนี้บ่อยๆนะ เฮ้ยเห็นนั่นไหมฮะนั่นมัน นั่นมันเรานี่นะ โอ้โอเฮ้ยโอ้ที่แท้เราก็ตาฝาดไปเหรอเนี่ยตกใจหมดเลย ใช่ฉันเกือบหัวใจวายนะ <laughs> ก็นะระวังในสิ่งที่คุณปรารถนาก็แล้วกัน คุณชอบวิดีโอของเราไหมเราอยากจะรู้ว่าคุณเคยฝันอยากจะเป็นอะไรตอนที่คุณโตขึ้นมาคอมเมนต์บอกให้เรารู้หน่อยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราและที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆจาก Troom Troom Select